สวัสดีครับ ทนายพรรค เม่นบางผึ้ง สำนักกฎหมาย STP Inter Law วันนี้ขออนุญาตนำเรื่องที่ทางบ้านนำคดีมาปรึกษาทนายแล้วก็จะให้ทนายดำเนินการให้อะเนาะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับคุณแม่ท่านหนึ่งที่พูดง่ายๆว่าก็ต้องการแย่งการครอบครองการปกครองบุตรของลูกตัวเองกลับมาจากคุณพ่อ เออ จริงๆข่าวที่น่าสนใจก็มีเยอะนะ แต่ว่าช่วงนี้ผมกำลังทำหลายๆอย่างอยู่ เรื่องงานก็ยังทับถมมา งานค้างเนี่ยต้องต้องส่งดีลให้ลูกค้าอีกหลายเจ้าเลย งานมันดอง ส่วนเรื่องก่อสร้างสำนักงานก็ยังต้องวิ่งไปคุมตลอด ห่วง คือคือเราจ้างคนเราจ้างช่างแล้ว ถ้าเราไม่ดูอ่ะ เรากลัวมันไม่ได้อย่างใจ ถ้าสั่งรื้อเรื่องมันจะยาว ก็เรียกว่าจี้ เรียกว่าเอาทุกจุดว่า เฮ้ย ชอบอย่างนี้ ขออย่างนี้ก็ ก็เอาตามใจนะ เสียช่วยหน่อย โอเค ก็เลยเอาเป็นความรู้แบบนี้แหละ มันเป็นเรื่องจริงที่ใช้กันได้ในชีวิตจริง อ่า เรื่องวันนี้มันก็เป็นเรื่องแย่งกันปกครองบุตรกันธรรมดานั่นแหละ ก็ขอการปกครองบุตรแต่เพียงผู้เดียว แล้วก็ถ้าเป็นไปได้ก็จะขอถอนสิทธิปกครองบุตรของทางคุณพ่อด้วย เรื่องวันนี้มันเหมือนจะไม่มีอะไรใช่ไหม แต่คนไม่รู้ เออ เขาสงสัยเขากลัวว่าจะไม่ชนะคดี เพราะอะไร ต้องเท้าความก่อน เล่าเรื่องแต่ต้นเนาะ มันจะได้อินนิดนึง คุณผู้หญิงคนนี้เรียกได้ว่าเป็นคุณแม่ตั้งแต่อายุยังน้อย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 ตั้งแต่อายุยังเรียกว่ายังไม่สิบห้าปีบริบูรณ์ ผู้ชายคนนี้เรียกว่ามาได้ผู้หญิงคนนี้นั่นแหละ เอ่อ คืออย่างนี้ ถ้าสิบแปดปีแล้วเนี่ย สมยอมกันไม่มีความผิดตามกฎหมาย แต่ถ้าไม่ถึงสิบห้าปี ต่ำกว่าสิบห้าใต้เข็มขัดทันที พรากผู้เยาว์ทันทีก็คือเอาผู้เยาว์ไปโดยผู้ปกครองไม่ได้รับอนุญาตจากผู้ปกครอง ผู้ปกครองไม่ได้ให้ความยินยอม ผู้ปกครองมีสิทธิ์กำหนดที่อยู่ของบุตร เพราะฉะนั้นถ้าเด็กอายุไม่ถึงสิบห้าไปเอาลูกเขาไปไม่ต้องไปข่มขืนไปเอาไปทำอะไรก็ได้นะ แค่เอาไปเที่ยว แค่เอาไปที่ไหนที่เขาไม่ได้อนุญาตไม่เขาไม่ยินยอมเขาไม่รู้ ก็มีความผิดฐานพรากผู้เยาว์แล้ว อ้าว แล้วผู้ชายคนนี้มันเอาไปกระทำชำเราด้วย เอาไปมีเพศสัมพันธ์ด้วย มันก็โดนคดีพรากผู้เยาว์ ทีนี้คนสมัยก่อนน่ะ มันก็คุยกันง่ายๆเนาะ ไหนๆก็ได้เสียกันแล้ว ก็ให้รับผิดชอบซะ แต่งงานเป็นฝั่งเป็นฝา เสีย ก็ยอมจบแต่งงานกัน ผู้หญิงก็ท้องก็มีลูกกันระหว่างแต่งงาน ทีนี้ด้วยตัวผู้ชายอ่ะ เออ นิสัยเขาก็คงไม่ ไม่ใช่คนดีเดอะไรอยู่แล้วเนาะ เล่นเด็กด้วย อืม <laughs> อ่ะ อ่ะ ไม่พูดถึงเรื่องเรื่องรสนิยมทางเพศนะ อันนี้เรื่องส่วนบุคคล ก็ถามว่าเกิดอะไรขึ้น ผู้ชายหลังจากนั้นก็ไปมีชู้บ้าง ไปทำความผิดอาญาบ้าง เห็นข่าวว่าเล่นยาด้วย เอางี้ ไม่ต้องพูดถึง เอาเป็นว่ามีความผิดอาญา โทษถึงคุกด้วย ก็อยู่กินกันไม่รอด ตามภาษาเนาะ เด็กก็ยังเด็กมากๆ เอาไปแต่งงาน อยู่กินกันไม่รอดก็หย่ากัน น้องบอกน้องไม่รู้ น้อง คือตัวน้องอ่ะ บอกว่าตอนไปหย่า เจ้าหน้าที่ถามว่า เอาเด็กไปอยู่กับใคร ตัวน้องบอกว่าน้องไม่รู้ นึกว่าให้เด็กเนี่ยไปไปเที่ยวเล่นไปอยู่ด้วยเฉยๆอะไรอย่างนี้ เขาเขาพูดประมาณนี้นะ ก็คือยินยอมให้ไปอยู่กับพ่อ ก็กลายเป็นว่าสลักหลังใบหย่าไว้ว่า ให้สิทธิการปกครองบุตรอยู่กับคุณพ่อแต่เพียงผู้เดียว เออ มันก็เลยเป็นที่มาของเรื่องต่อไปก็คือ ทำไปทำมาสลักหลังใบหย่าว่าให้พ่อเป็นผู้ปกครองบุตรเพียงผู้เดียว แต่คุณพ่อมันไม่เคยเลี้ยงลูกเลย มันปล่อยปละละเลย ไม่มาเลี้ยงดู ไม่มีเงินส่งเสียมาเลย ก็ทำให้ผู้หญิงคนนี้ลำบากเรื่องหนึ่งไม่มีการช่วยเหลือการเลี้ยงดูบุตร สองเรื่องของการสิทธิปกครองบุตรเขาก็ไม่สะดวก เขาจะพาลูกเข้าโรงเรียน ก็ต้องเรียกคุณพ่อมาเซ็น คุณพ่อก็ไม่ให้ความร่วมมือ เขาจะพาลูกไปต่างประเทศ คุณพ่อก็ไม่มาให้ความร่วมมือเซ็น มันก็เป็นปัญหา เพราะว่าเขาจะปกครองเด็กยังไง ในเมื่อเขาไม่มีสิทธิปกครอง มันก็เป็นภาคผู้เยาว์อีกแล้วใช่ไหม อ่า ทีนี้ เรื่องต่อไป เขาก็ถามว่าคุณพี่ทนายสามารถจะฟ้องขอสิทธิปกครองได้ไหม แล้วก็เป็นไปได้ก็เนี่ย จะอยากถอนสิทธิปกครองคุณพ่อด้วย เพราะคุณพ่อก็ไม่ได้มาเลี้ยงดูลูกอยู่แล้ว ก็ ก็ทิ้งลูกมีเมียใหม่เรียบร้อย ตามภาษาผู้ชายที่เขาเรียกว่าไง อืม เอาบ้านๆก็หื่น มักมากทางกาม จะจะมีอะไรให้ด่าอีกไหม อ่านั่นแหละธรรมดาคนบางทีคนผมก็ไม่รู้มันหากันง่ายๆเนาะ ผมอายุป่านนี้ก็ยังไม่มีเลย <laughs> เอาเป็นว่า เขาก็แต่งงานใหม่ไปแล้วเขาก็ทิ้งลูกไปแล้วไม่เคยมายุ่ง เบื้องต้นเนี่ยอยากให้ทนายช่วย ขอสิทธิปกครองบุตรมาจริงๆก็คือของ่ายๆแหละจะขอ ขอผู้ชายมาเซ็นยินยอมให้หน่อยได้ไหมไหนๆเธอก็ไม่มาเลี้ยงลูกแล้ว กลายเป็นว่าทะเลาะกันว่ะผู้ชายไม่มายุ่งเมียใหม่บอกอยากได้สิทธิปกครองบุตรก็ฟ้องเอาสิ เออก็ดีคำนี้แหละที่จุดชนวนทนายได้งานทุกทีอยากได้ก็ฟ้องเอาสิ อ่ะดีแล้วทนายได้งานทำ มันก็ มาถึงทนายทนายก็บอกเลยว่า ง่ายมากๆครับถ้าเกิดมันเป็นเคสแบบที่ คุณน้องพูดมาจริงก็คือคุณพ่อเนี่ย ปล่อยปละละเลยไม่เลี้ยงดูบุตรไม่ส่งค่า เลี้ยงดูมาช่วยเหลือเลย มันก็เข้ากับข้อกฎหมายว่า มันสมควรจะถอนสิทธิปกครองได้ด้วยซ้ำไป แล้วเขาก็กังวลว่านี่แหละคือประเด็นของคลิปนี้ ถ้าคุณพ่อ ไม่มาศาล เราฟ้องไปเนี่ยว่าขอปกครองบุตรเด็กก็อยู่กับเราแท้ๆ แต่คุณพ่อไม่มาศาลศาลจะให้เหรอคะ คำตอบคือเหมือนคดีแพ่งเลยครับ หรือคดีอื่นๆก็ตาม ถ้าเกิดเขาไม่มาศาล แปลว่าเขาแพ้บายนะ ไม่ได้แปลว่าเขาปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาไม่ได้แปลว่าเขาไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้นะ มันคือเขายอมรับทุกอย่างที่เราพูดไม่มีคนเถียง ศาลในเมื่อไม่มีคนเถียงก็ต้องเชื่อใจพยานที่พูดฝ่ายเดียว ไม่มีการไม่รู้นะ ต้องรู้ ไม่มาเถียงคือรับทราบรับรู้ เออไม่เหมือนการเมืองนะอ่ะนี่กฎหมาย เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณพ่อไม่มาศาลผมฟ้องไป ขอปกครองบุตรแต่เพียงผู้เดียวขอถอนการปกครองบุตรคุณพ่อ ถ้าคุณพ่อไม่มา ศาลก็จะสืบฝ่ายเดียว อ่ะศาลเด็กนี่มีขั้นตอนเพิ่มนิดหนึ่งจะมีขั้นสถานพินิจ ก็จะสืบเรื่องก่อนก็ฟังเรื่องราวคร่าวๆจากคุณแม่คุณแม่เลี้ยงลูกได้ไหมคุณพ่อไม่เหมาะสมจะเลี้ยงลูกจริงหรือเปล่าอ่ะก็ส่งความเห็นมาที่ศาล วันนัดศาล ศาลก็จะดูความเห็นสถานพินิจแล้วถ้าคุณพ่อไม่มาทนายก็จะนำสืบ ว่าไอ้พ่อเนี่ยมันมีเลวมีชั่วมีไม่ดีอะไรบ้างทำไมมันถึงไม่ควรจะเป็นพ่อของเด็ก มันสมควรจะไปเป็น อ่าไม่เอาไม่พูดไม่ไม่ไม่หยาบไม่ลาวบอกแค่นี้แหละทำไมถึงไม่สมควรเป็นพ่อเด็กทำไมคุณแม่ถึงสมควรเป็นพ่อเด็กคุณแม่ดีอย่างงู้นดีอย่างนี้ดีอย่างนั้นเนาะเราก็เอาดีเข้าตัวเอาชั่วไปให้คู่ต่อสู้ประมาณนั้น อันไหนที่เราไม่ดีเราก็ไม่พูดอันไหนที่เขาดีกูก็ไม่บอกศาลเหมือนกัน ก็เขาก็ไม่มาสู้เขาก็ไม่รู้ศาลก็ไม่รู้ใช่ไหม เรื่องอะไรจะเอาเรื่องไม่ดีไปบอกศาลให้เสียเปรียบ เออมันเป็นอย่างนั้นก็คือข้อมูลทุกอย่างที่ให้ทนายมาชุดข้อมูล วันเดือนปีเกิดบ้านเป็นยังไงรถมีไหมฐานะการเงินการงานอาชีพแล้วก็การเลี้ยงดูบุตรเวลาในการดูแลบุตร โรงเรียนที่ส่งอะไรอย่างเงี้ยดีเทลเล็กๆน้อยๆเหล่านี้มันมีประโยชน์ทั้งนั้นแต่อันไหนที่มันไม่ดีอันไหนที่ มันเสนอศาลแล้วทำให้ฝ่ายเราเสียเปรียบทนายก็จะกรองออก ก็สมมุติ เออคุณแม่ก็เคยติดคุกเหมือนกันอย่างเงี้ยทนายก็รีบกลับไปอึสเออเรื่องอะไรจะบอกศาลใช่ไหมไม่มีใครนำสืบไม่มีใครรู้เรื่อง ประมาณนั้น สรุปว่า ประเด็นวันนี้ก็คือถ้าอีกฝ่ายไม่มา ศาลพิพากษาโดยฟังคำไต่สวนคำร้องฝ่ายเดียวของฝ่ายคุณแม่ ถ้าศาลเชื่อว่าคุณแม่ควรจะ รับเลี้ยงเด็กสมควรจะเป็นผู้ปกครองบุตรเพียงผู้เดียวและคุณพ่อ ไม่สมควรจะเป็นผู้ปกครองบุตรสมควรจะ ตัดขาดสิทธิปกครองบุตรคุณพ่อขอถอนสิทธิปกครอง ก็คือศาลสั่งถอนสิทธิปกครองบุตรคุณพ่อก็เรียกได้ว่าไม่ใช่ผู้ปกครองบุตรคนนี้อีกต่อไปให้คุณแม่เป็นผู้เลี้ยงคนเดียวไปเลย นะ สืบฝ่ายเดียวอีกฝ่ายไม่มาแปลว่ารับทราบรับรู้อีกฝ่ายไม่ได้ไม่รู้กูไม่สนใจไม่ได้นะ ถ้าเกิดมีคดีต้องมาสู้ชั้นศาล ต้องนำเสนอว่าทำไมเรา จึงควรเป็นพ่อเด็ก ทำไม เราถึงยังควรมีสิทธิปกครองตัวเด็ก อ่ะ ถ้าเป็นทนายทนายถ้าถ้าผมเป็นทนายฝั่งคุณพ่อนะ ว่าผมโดนคุณแม่ฟ้องมาเนี่ยว่าให้ถอนสิทธิปกครองผมก็ต้อง ช่วยนำเสนอข้อดีๆของฝ่ายคุณพ่อคุณพ่อเนี่ยรักลูกมากคุณพ่อรายได้มั่นคงมีอาชีพการงานดีอะไรประมาณนี้ส่วนคุณแม่เนี่ยแม่งก็ขี้คุกนี่หว่ามันเคยโดนคดีนั้นมันเคยโดนคดีนี้ เขาเรียกว่าไม้ไม้เบื่อไม้เมาแม่งรู้กันหมดแล้วไส้ภูมิคนเคยเป็นผัวเมียกันเนาะ ประมาณนั้นมันรู้กันมันรู้กันถ้าเกิดมาสู้กันเนี่ยโอ้ยเล่ากันยาวชีวิตคู่ผัวเมีย ไม่สนุกหรอกคนอื่นฟังอะแต่เป็นมันเป็นงานเลยก็เลยต้องฟัง เออเป็นอาชีพเนาะ โอเค วันนี้หวังว่าผู้ฟังจะได้รับประโยชน์จากคลิปคลิปนี้ ถ้าเกิดคิดว่ามันดี มันสมควรให้คนทั่วไปได้รู้ได้ฟังก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน กดคอมเมนต์ แวะเข้ามาทักทายกันได้ แล้วก็ แน่แหละ มีปัญหาอะไรก็ทิ้งไว้ในคอมเมนต์ได้เลย เดี๋ยวผมทยอยไล่ตอบให้ทุกคำถามนะ สำหรับวันนี้ขออนุญาตลาก่อนครับ สวัสดีครับ